สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News ค่ะ วันนี้มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ และจากผลการแข่งขันเมื่อคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะ และจากผลการแข่งขันในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ทำให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เก็บ หนึ่ง คะแนนจากเกมเมื่อคืนนี้ ทำให้ทีมสาลิกาดงค่ะอยู่ในอันดับที่ สาม โดยลงแข่งไป สามสิบเจ็ด นัดมี เจ็ดสิบ คะแนน พร้อมการันตีท็อปโฟร์คว้าตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าสำเร็จ นับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ ก็ถือว่าเป็น ยี่สิบ ปีที่รอคอยสำหรับสาวกทูนอาร์มี่เลยทีเดียวค่ะ และเลสเตอร์ซิตี้ที่เก็บได้ หนึ่ง คะแนนจากเกมเมื่อคืน ถือว่าเป็น หนึ่ง คะแนนที่สำคัญเป็นอย่างมาก ก็ทำให้ทีมจิ้งจอกสยามขยับรั้งอันดับที่ สิบแปด โดยลงแข่งไป สามสิบเจ็ด นัดมี สามสิบเอ็ด คะแนน ต้องลุ้นหนีตกชั้นในนัดสุดท้ายกับเอเวอร์ตันและลีดยูไนเต็ด ที่จะลงแข่งขันพร้อมกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และสรุปตำแหน่งดาวซัลโวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม หลังจากจบการแข่งขันในสัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ โดยยังเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำประตูรวมไปแล้ว สามสิบหก ประตู ตามมาด้วยแฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะ ที่ถึงแม้ว่าทีมไก่เดือยทองจะพลาด สาม คะแนน แต่ตัวเขาก็ทำเพิ่มได้อีก หนึ่ง ประตู รวมทำไปแล้ว ยี่สิบแปด ประตูค่ะ ส่วนอีวานโทนี่กองหน้าดาวรุ่งจากเบรนท์ฟอร์ด รวมทำไปแล้ว ยี่สิบ ประตู โมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูล รวมทำไปแล้ว สิบเก้า ประตู และคาลัมวิลสันจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ด รวมทำไปแล้ว สิบแปด ประตูค่ะ และจากผลการแข่งขันของทุกทีมในสัปดาห์นี้นะคะ แฟนๆ Sportbar News คิดว่าผลสรุปในบั้นปลายจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นและพูดคุยกับพวกเราได้เลยค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ